ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแอปพลิเคชัน วันนี้แอปที่ผมจะมารีวิวก็คือแอปที่มีชื่อว่า guitar tuna ครับ มันคือแอปที่ใช้สำหรับตั้งสายกีตาร์นะครับสำหรับบางคนที่ต้องการที่จะตั้งสายกีตาร์แล้วไม่มีเจ้าตัวที่ใช้ตั้งสายนะครับอ่าจะเป็นเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ tuner ใช่ไหมนั่นแหละสำหรับใครที่ไม่มีตังค์ซื้อ tuner หรือว่าตอนนี้เพิ่งได้สายกีตาร์หรือว่าได้กีตาร์ใหม่หรือหรือรู้สึกว่ากีตาร์มันเริ่มเสียงเพี้ยนแล้ว แต่เราไม่ได้มี tuner นะตอนนี้ครับแล้วเราจะต้องทำไงใช่ไหมครับ ผมก็เลยไปเจอแอปนี้ครับ ผมลองไป search ดูแล้วไปเจอแอปนี้มา ผมรู้สึกว่ามันน่าใช้มากๆ ก็มีเหมือนเดิมครับ มีทั้ง store ที่เป็น Android แล้วก็ iOS เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันใช้ยังไง แอปมีชื่อว่า guitar tuna ครับอ่าเมื่อเข้ามาในแอปแล้วอ่าลักษณะมันก็จะเป็น จริงๆมันจะให้เรา setting ต่างๆ เลือกก่อนนะครับว่า เราจะใช้เป็นเครื่องดนตรีประเภทไหนอ่ะแล้วพอเราเลือกหลักๆ แล้วไอ้พวก Tool พวกเกม พวก song พวก You Musician อะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับ เพราะมันเป็นส่วนส่วนแยกย่อยเนาะผมขอพูดถึงส่วนที่ใช้เป็น tuner แล้วกัน มันจะมี auto นะครับ เปิดปิดตรงนี้ auto ก็คือ หมายถึงว่าเราดีดสายไหนก็ตามมันจะ detect เสียงให้เองนะครับ ส่วนถ้าเราปิดไว้เนี่ยเราก็จะเลือกสายเองว่า ว่าตอนนี้เราต้องการตั้งสายสายไหนนะครับ ส่วนตัวผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นเลือกทีละสายดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ผมมีกีตาร์ตัวหนึ่งซึ่งมันเป็นแบบนี้นะครับ เอาว่าผมมีกีตาร์โปร่งอยู่ตัวหนึ่งแล้วกัน นี่แล้วผมต้องการตั้งสาย ผมก็เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมา แล้วก็เอาตัวโทรศัพท์หรือว่าตัว device ที่เราใช้เนี่ยเข้ามาใกล้ๆนะครับอ่าสมมุติว่าสายมันเพี้ยนอยู่แล้วกันเนาะ ผมจะลองทำให้มันเพี้ยนกันอ่าทีแรกผมจะตั้งสายหกนะครับ เลือกมาที่สายหกเสียง E นะครับ แล้วเราก็ดีดสายหกครับ ของเราอ่าเห็นไหมครับว่ามันติดลบ แสดงว่ามันยังอยู่ไกลอยู่นะครับ เราลองบิดเพิ่มเรื่อยๆ แล้วก็ลองดีด เห็นไหมครับว่าสเกลมันจะลดลง เพราะว่าอ่ามันเริ่มมันเริ่มใกล้เข้าความเป็นสาย E เข้ามาแล้ว เราก็ดีดครับ ดีดเรื่อยๆ แล้วก็บิด อ่าถ้ามันอยู่ตรงกลางก็คือได้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นสายที่ห้าครับ สาย A นะครับ ต่อไปเป็นสายที่สี่นะครับ สาย D แล้วก็บิดแล้วก็บิดไปด้วยอย่างนี้นะครับ ต่อไปเป็นสายที่สามนะครับ โอเค ต่อไปสายสองครับ สายหนึ่งครับ สายสุดท้าย โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราตั้งสายเสร็จมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาถามว่ามัน โอเคไหมหรืออะไรยังไงนะครับ ก็ เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วครับ ตั้งสายกีตาร์แล้วก็ลองดู ก็โอเคครับ ตรงดี โอเคได้นะครับ และ ถ้าสมถ้าสมมุติว่า ใครที่ตั้งสายนะครับ ผมอยากลองอยากเตือนดูสักจุดหนึ่งก็คือ เวลาเราหมุนสายแล้วก็เราดีดสายเนี่ยเราต้องเช็คดูให้ดีว่าสายที่เราดีดสายที่เราหมุนมันเป็นสายเดียวกันจริงๆนะครับ เพราะถ้าสมมุติเราหมุนอีกสายหนึ่งแล้วมาดีดสายหนึ่งซึ่งเสียงมันไม่เปลี่ยน แต่ว่าสายมันตึงเกินไปแล้วมันอาจจะขาดได้นะครับ ตรงนี้ต้องเช็คดีๆด้วย เวลาเราบิดนะครับ ดูด้วย สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่า เฮ้ยมันจะตรงจริงไหมเพราะมันเป็นแอปพลิเคชัน มันไม่ใช่สิ่งที่เรา เห็นจริงๆ แล้วก็เราไม่รู้ว่าไมค์ของสมาร์ทโฟนหรือของอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยมันรับเสียงได้ขนาดไหนนะครับ ก็ วิธีตรงไม่ตรงเนี่ยผมเช็คดูให้แล้วนะครับ เพราะว่ากีตาร์ผมเนี่ยมันมี สิ่งที่เรียกว่า tuner ในตัวนะครับ มันเป็นกีตาร์ที่มีภาคไฟฟ้าแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะมี tuner ในตัวด้วย ซึ่ง ผมลองเปิดให้ดู มันจะมีไฟขึ้นอยู่ อันนี้คือสาย E นะครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นเป็น E นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลย มันอาจจะมีเพี้ยนๆนิดนึงนะครับ หมายถึงว่าสเกลมันอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะ มันอาจจะมีแบบ เหลื่อมๆก็อยู่นิดนึงนะฮะ นะครับ อ่า เป็น E นะครับ ซึ่งมันอาจจะเหลื่อมอยู่นิดหน่อย ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่าการที่เราตั้งผ่านแอปเนี่ย เอาจริงถ้ามันแค่คีย์มันตรงแล้วมันพอเล่นได้ก็ถือโอเคแล้ว แต่จริงๆนี่มันค่อนข้างตรงนะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีผลกับพวกตรงหมุดตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงเนี้ยมันอาจจะยังไม่เข้าที่ ดีนัก มันก็เลยทำให้เสียงแบบ ขยับเขยื้อนหรือว่ามีความเพี้ยนอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ใช่ซีเรียส แบบนักดนตรีอาชีพจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเพียงพอนะครับ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นะครับสำหรับคนที่ กังวลหรือสงสัยว่ามันจะมีปัญหามันจะตรงจริงไหมสบายใจได้ครับ ผมลองพิสูจน์ดูแล้ว มันตรง ทุกเส้นเลยครับ ทุกเส้น นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่ามันเพี้ยนตอนไหนเราก็ มาจูนใหม่ได้นะครับ ก็ แนะนำเลย สำหรับใครที่กำลังมองหา tuner ในการตั้งสายกีตาร์แต่ว่า ถ้าจะสั่งมันก็เสียเวลา มันอาจจะนานหรือว่าเรายังไม่ได้อยากที่จะใช้ตังค์ซื้อ รู้สึกว่ามัน อาจจะไม่คุ้มก็ลองแอปนี้ได้ครับ เป็นแอปที่ฟรีนะครับ ไม่เสียสักบาทเลย ฟรีแล้วก็ดีมากๆ ผมใช้อยู่ตลอดนะครับ เพราะผมมีกีตาร์หลายตัวบางตัวมันก็ไม่สามารถ มันไม่มี tuner ในตัว มันก็ใช้ตัวนี้ แล้วก็ใช้เล่นมาตลอด ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับ โอเคครับสำหรับแอปที่อยากจะแนะนำในวันนี้สำหรับใครที่สนใจที่จะตั้งกีตาร์หรือว่าจูนเสียงกีตาร์โดยที่ไม่มีเครื่อง tuner ก็ลองใช้แอปนี้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็เหมือนเดิมครับ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างผมจะพยายามตอบให้ได้เร็วที่สุด เท่าที่เป็นไปได้ as soon as possible ครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกัน